สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนน้องขวัญนะคะ วันนี้ขวัญมาแบบว่าหน้าสดเลยนะคะ เนื่องจากว่าขวัญจะมาอัปเดต skincare ที่ขวัญใช้แล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวของขวัญเนี่ยดีขึ้นนะคะ คือปกตินะขวัญจะเป็นคนที่ผิวมันแล้วก็เป็นสิวง่ายมากๆ จะมีพวกรอยแดงรอยดำจากสิว ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังเป็นสิวอยู่เอ่อจะมีสิวบริเวณคางตรงนี้ไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นกันไหม อันนี้คือสภาพหน้าขวัญดีขึ้นเยอะเลยนะนี่คือขวัญทาแค่กันแดดแล้วก็เขียนคิ้วนะคะ เห็นไหมคือมันยังมีแบบพวกรอยสิวตรงนี้อยู่บ้าง แต่คือผิวหน้าเนี่ยคือเนียนขึ้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ขวัญจะเอาพวก skincare ที่ขวัญใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย หน้ามันเป็นสิวง่ายนะคะ ก็ขวัญหยิบออกมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวด้วยกันนะคะ ที่ขวัญรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมาะกับผิวมัน แล้วก็ผิวแพ้ง่ายนะคะ นี่ทั้งหมดนี่เลย เยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากตัวที่บางที่สุดก่อนนะคะ ขั้นตอนการทา skincare นะคะ คือการที่เราทาตัวที่ซึมไวที่สุดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยลงพวกตัวที่หนาขึ้นมานะคะ คือต้องทิ้งให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วค่อยลงตัวต่อไปเนาะ ทีนี้คือทั้งหมดเนี่ยขวัญไม่ได้ใช้พร้อมกันนะคะ คือทยอยใช้หรือว่าก็แบบสลับใช้ในแต่ละวันนะคะอ่ะเรามาดูตัวแรกที่บางที่สุดก่อนนะคะ จะเป็นพวกน้ำๆแล้วกันเนาะ เอ่อ นี่เลย จะเป็นสามตัวนี้นะคะ เห็นไหม นี่สามตัวนี้ เดี๋ยวเราพูดถึงตัวที่เหลวที่สุดก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเอ่อของ The Body Shop นะคะ นี่เป็นวิตามิน E ของ The Body Shop ซึ่งขวัญลองแล้วเนี่ยเออรู้สึกว่าผิวมันชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องรอยสิวอะไรพวกนี้ยังไม่ค่อยเห็น แต่เขาบอกว่ามันมีวิตามิน E แล้วก็มีพวกเอ่อ wheat germ wheat germ oil นะคะ ก็เป็น oil จากพวกแบบเมล็ดข้าวอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เขาเคลมว่าช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ และที่ขวัญชอบมากก็คือมันเป็นเนื้อแบบโลชั่นแบบน้ำนะคะ แล้วกลิ่นคือกลิ่นหอมน่ารักมาก คือมันเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆแป้งเด็กอะแล้วขวัญว่ามันซึมง่ายดีนะคะ เหมาะกับคนที่ชอบทาอะไรแบบง่ายๆ ซึมไวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่แพ้น้ำหอมนะ นี่ คือขวัญไม่แน่ใจว่าเขาใส่น้ำหอมมาไหม แต่คือถ้ามันไม่ใส่น้ำหอม มันอาจจะเป็นกลิ่นจากธรรมชาตินะคะ คือกลิ่นหอมมากทาแล้วรู้สึกว่าแบบมันน่ารักอะมันน่าทา มันน่าใช้นะคะ และที่สำคัญคือซึมไวแล้วพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผิวจะรู้สึกว่ามันละเอียดขึ้นนะคะ คือพอผิวชุ่มชื้นเนี่ย ผิวเราก็จะดูแบบละเอียดขึ้นนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ The Body Shop นะคะ ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท ขวดนี้ นี่ตัวต่อมาที่ขวัญจะมาพูดถึงนะคะ ก็เป็นคล้ายๆแบบเซรั่มนะคะ จากสมุนไพรจากพืชต่างๆนะคะ ที่เหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายและต้องการให้ผิวดูกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เลย The Face Shop นะคะ เป็น The Signature Skin Conditioning Serum นะคะ จะเป็นเซรั่มแบบเนื้อบางๆเลย แล้วก็ตัวนี้มันผลิตมาจากเออพวกสมุนไพร ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะ แล้วก็คือมันทำให้ซึมง่ายขึ้น แล้วก็ผิวของเราเนี่ยจะดูเครียกไง ดูได้รับการบำรุง แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบเนียนขึ้น แล้วก็ผิวละเอียดขึ้นนะคะ เจ้า The Face Shop เจ้า The Face Shop ตัวนี้นะคะ The Signature ตัวเนี้ย คือมันเป็นเซรั่มที่ทาแล้วหน้าเนี่ยนุ่มมาก คือเซรั่มอันนี้มันทาแล้วแบบผิวเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามันนุ่มมันเนียนมันแบบมันดีมากจริงๆ แล้วมันก็แบบ กลิ่นกลิ่นคล้ายๆ กลิ่นสมุนไพรแต่ว่ามันไม่เหม็นนะคะ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง อ่อนๆนะเป็นกลิ่นอ่อนๆ แล้วทำให้เรารู้สึกว่ามันเออ มันมีกลิ่นหอมที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะคะ ก็จะเป็นเนื้อเซรั่มแบบนี้นะคะ ขุ่นๆ ทาแล้วมันจะเหมือนกับว่ามันเป็นน้ำอะแล้วมันจะซึมไวมากนะคะ อันนี้เลย และที่ขวัญชอบคือมันไม่ทำให้หน้ามันเพิ่ม คือปกติเนี่ยเวลาขวัญทาพวก skincare ตอนเช้าขวัญจะเลือกอันที่ ทาแล้วหน้าไม่มันนะคะ เพราะถ้าหน้ามันเนี่ยมันจะทำให้ makeup ของขวัญนะที่เราลงต่อจาก skincare มันทำให้เยิ้มใช่ไหม แล้วตัวนี้คือมันใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ ผิวนุ่มขึ้นจริงๆ แล้วมันมันช่วยปรับสภาพผิวให้ผิวแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากว่ามันมีแบบพวกสมุนไพรอะไรพวกนี้ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมันดีขึ้นจากภายในนะคะ ต่อมาเป็นอีกสามตัวเอ่อสี่ตัวนะคะ ที่ขวัญใช้ บ่อยๆ อ่าเริ่มจากนี้แล้วกัน อันนี้ไม่ช่วยบำรุงอะไรมากแต่ขวัญชอบมากตรงที่ว่าเวลาขวัญเป็นสิวเห่อเยอะๆนะคะ อันนี้ของ Vitara นะคะ เป็น Aloe Vera Gel plus Panthenol Panthenol ในที่นี้คือมันช่วยในเรื่องของลดการอักเสบบวมแดงของหน้าอะไรแบบนี้คือมันช่วยลดการอักเสบได้ ซึ่งสูตรอื่นจะเป็นแบบให้ความชุ่มชื้นเฉยๆ แต่สูตรเนี้ยจะช่วยเหมือนรักษาผิวหน้าของเราด้วย แล้วขวัญจะใช้ตอนที่ เป็นสิวเห่อเยอะๆอ่ะแล้วมันไม่อยากจะทาอะไรเลยนะคะ คือตัวเนี้ยช่วยชีวิตขวัญได้เลย คือมันไม่ทำให้หน้าแห้งแล้วมันก็ช่วยทำให้ผิวเนี่ยของเราหายอักเสบไวขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไปกวนสิวอะตัวนี้ work มากเลยนะสำหรับใครที่เป็นสิวอาจจะเป็นแบบสิวสเตียรอยด์สิวแบบเห่อเยอะๆนะคะ ซึ่งตัวนี้แฟนขวัญก็ใช้เพราะว่าแฟนขวัญแบบเป็นคนที่ผิวแบบสิวเยอะนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้คือมันไม่ได้กวนสิวไม่ทำให้สิวขึ้นเพิ่ม ไม่ทำให้อุดตันด้วยนะคะ ดีมากๆราคาก็ไม่แพงนะคะ หาซื้อได้ง่ายตาม Watsons Boots อะไรพวกนี้นะคะ นี่ มันก็จะเป็นเจลใสๆอะแหละ อาจจะบีบให้ดูนิดนึงก็ได้ ทานี่คือทาให้ชุ่มเลยนะ เพราะมันจะซึมไวมาก นะคะ ตัวนี้ทาหลังแบบผิว burn จากแดดได้ด้วยนะ สมมติถ้าเราแบบไปออกแดดนานๆ แล้วผิวเรามัน burn อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเหมือนทาน้ำใสๆอะคือมันเป็นเจลสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ที่แบบเข้มข้นมากๆ โอเคตัวต่อมาก็จะเป็นสองตัวนี้ในเรื่องของผิว กระจ่างใสในส่วนของ brightening แล้วกันนะในหมวดหมวด whitening นะคะ ก็จะเป็น Origina กับ Smooth E สองตัวนี้ขวัญใช้ หลายๆคนน่าจะเห็นขวัญโพสต์ในเพจบ่อยๆอยู่แล้วนะคะสองตัวนี้ ซึ่งขวัญบอกเลยว่าตัวนี้นะที่ช่วยในเรื่องของพวกรอยดำบนหน้าขวัญนะคะ ก็ Smooth E เนี่ยก็จะใช้ดีในส่วนของพวกรอยสิวรอยดำและที่ขวัญชอบคือเนื้อมันเนี่ยปรับปรุงมันมันดีขึ้นเนื้อมันซึมไวขึ้นจากปกตินะคะ ขวัญไม่ชอบใช้ Smooth E เลย เนื่องจากว่าเนื้อมันข้นมากแล้วมันก็ทายากนะคะ อันนี้คือสูตรที่ปรับปรุงใหม่แล้ว กลิ่นหอมเหมือนเดิมเลยนะคะ เพิ่มเติมคือซึมไวขึ้นนะคะ นี่เลย ขวัญจะทาเฉพาะตอนกลางคืนนะคะ ว่าตอนเช้าจะรู้สึกว่ามันหนักไปนิดนึง หรือถ้าจะทาคือขวัญจะทาเฉพาะจุดนะคะ ที่เป็นแบบพวก รอยสิวนะ ขวัญชอบมากตรงที่กลิ่นมันหอมนะคะ กลิ่นของ Smooth E นี่แบบ เอกลักษณ์มากจริงๆ แล้วก็ซึมไวไม่ทำให้หน้ามันเหนอะหนะมันเยิ้มนะคะ ขวัญชอบมากเลยอะสูตรใหม่ขวัญชอบมากนะคะ ต่อมา Origina ตัวนี้ขวัญใช้มากระปุกที่สองที่สามแล้วมั้ง น่าจะที่กระปุกที่สองนะคะ เพราะขวัญทยอยใช้ร่วมกับตัวอื่นด้วย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของผิวหน้าขาวขึ้น หมายถึงว่า ทั้งหน้านะขาวขึ้น แต่ถ้าเกิดเราทาแบบโฟกัสเฉพาะจุดเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นผล แต่พอทาทั้งหน้าเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าหน้ามันขาวขึ้นนะคะ เนื่องจากขวัญต้องเปลี่ยนสีรองพื้นนะคะ แล้วขวัญก็มั่นใจมากๆว่ามันจะต้องเป็นแบบ สองตัวเนี้ยที่ทำให้หน้าเราขาวขึ้นนะคะ แล้วก็แข็งแรงขึ้น ต่อมานะคะตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของมาสก์นะคะ มาสก์จริงๆเนี่ยขวัญจะพูดกับในเพจตลอดเลยว่าขวัญจะไม่ชอบมาสก์แบบแผ่น เพราะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นเกินไป ขวัญเป็นคนหน้ามันไงจะไม่ชอบอะไรแบบเหนอะหนะใช่ปะล่าสุดขวัญลองใช้ตัวนี้แล้วรู้สึกว่ามันทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็น Origins นะคะ เป็นรุ่นเอ่อ Retexturizing Mask with Rose Clay นะคะ ตัวนี้จะเป็นเนื้อโคลนที่เป็นสีชมพู ทาแล้วน่าจะแบบตึงๆนิดนึงแล้วมันจะเหมือนมีเม็ดเม็ดอะไรสักอย่างบนหน้านะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าคืออะไร นี่คือขวัญใช้มาแบบ ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วรู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนขึ้น ขวัญไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำได้ยังไง แต่ว่าผิวมันแบบ ขรุขระน้อยลงนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ไงทุกคน เราเราก็พอกไปใช่ป่ะ แล้วเราก็รอให้มันแห้ง พอมันแห้งเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยใช้น้ำนะคะล้างออก แล้วผิวของเราจะดูแบบดูไบรท์ขึ้นมาในแบบเลเวลนึงอาจจะไม่เยอะมาก แต่คือพอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ย ผิวของขวัญอะมันดูขรุขระน้อยลงนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ skincare ที่ขวัญใช้ ถ้าถามว่าขวัญชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะคะ ขวัญก็จะชอบตัวเออ Smooth E นะคะ กับตัวนี้ สองตัวนี้ขวัญชอบ เพราะว่าหนึ่งอันนี้ Smooth E นะคะ กลิ่นหอม ทาง่ายแล้วเนื้อสุเนื้อครีมของมันเนี่ย มันปรับปรุงใหม่ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน work สำหรับพวกรอยสิว แล้วก็ทาได้ทั้งหน้านะคะ ส่วนตัวเนี้ยที่ขวัญชอบเนี่ย เพราะว่ากลิ่นหอมทาแล้วผิวนุ่มมากคือ คือทุกคนต้องลองอ่ะ ไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะ น่าจะมีตัว tester ให้ลอง มันทาแล้วผิวนุ่มมากจริงๆ แล้วเหมือนกับว่ามันเป็นสมุนไพรธรรมชาติอ่ะ มันทำให้หน้าของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วเป็นเป็นสิวน้อยลงอ่ะ หรือถ้าเกิดว่าเป็นสิวนะมันจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบได้ด้วยนะ อันนี้คือเขาไม่ได้เคลมไว้แต่ขวัญรู้สึกเองว่า สิวอักเสบอ่ะมันอักเสบน้อยลงนะคะ ทั้งทที่ขวัญก็ใช้แบบพวก skincare อะไรพวกนี้ทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใช้พวกแต้มสิวอะไรเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากขี้เกียจนะคะขวัญก็ทาตัวเดียวเนี่ยแหละ คือคือขวัญชอบตัวนี้นะ ราคาขวัญว่ามัน แปดร้อยกว่าบาท แปดร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะ ร้อยสี่สิบห้า บาทนะ หาซื้อได้ง่าย ส่วนอันนี้ก็ต้องไปหาซื้อที่เคาน์เตอร์นะคะ ตัวนี้ก็หาซื้อเคาน์เตอร์เหมือนกัน น่าจะเกือบเกือบพันกว่าบาท Origina ก็ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซื้อที่อินเทอร์เน็ตนะคะ หรือ EVEANDBOY อันนี้ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์นะคะของ The Body Shop เออแปดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ขวัญก็ชอบเหมือนกันกลิ่นมันแบบ แต่ว่ามันก็แบบช่วยได้เรื่องแค่ความชุ่มชื้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ สองร้อยมั้ง ไม่แพงอ่ะ คือหาซื้อได้ที่ Boots หรือ Watsons นะคะ ก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวขวัญจะมาอัปเดต skincare อะไรพวกนี้เรื่อยๆนะคะ เพราะขวัญจะได้ลองพวก skincare อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวขวัญก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะ ส่วนวันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ